เมื่อลมหนาวพัดเข้ามาแล้ว คนที่มีจิตใจสะอาดอย่างเราไม่จำเป็นต้องอาบน้ำก็ได้ค่ะ แต่สำหรับใครที่กำลังมีความคิดแบบนี้อยู่ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนใจก็ได้ เมื่อมาพบกับนวัตกรรมใหม่เครื่องซักคน ใครขี้เกียจอาบน้ำบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีไอเทมใหม่สำหรับสายขี้เกียจอาบน้ำมาแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือเครื่องอาบน้ำอัตโนมัตินั่นเอง เครื่องนี้จะมาสร้างความสะดวกสบายให้ชีวิตเรายังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ แนวคิดการใช้เทคโนโลยีมาชำระร่างกายให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องอาบน้ำจริงๆจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ในญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่งานโอซาก้าเอ็กซ์โปค่ะ โดยบริษัท Sanyo Electric เขาได้มีการเปิดตัวเครื่องซักคนขึ้น ซึ่งเครื่องซักคนนี้เนี่ยมีรูปร่างเป็นโครงกระจกรูปไข่ค่ะ มีชื่อเรียกว่า Ultrasonic Bath ซึ่ง Ultrasonic Bath เนี่ยค่ะจะเข้ามาช่วยชำระร่างกายของเรา สามารถนวดได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเป่าแห้งภายใน สิบห้า นาทีได้ด้วยค่ะ ซึ่งสุดท้ายเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ถูกนำออกมาขายจริงค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ Science บริษัทเทคโนโลยีญี่ปุ่นอีกรายหนึ่งที่เชี่ยวชาญในเรื่องนวัตกรรมห้องน้ำและห้องครัว ได้ให้ความสนใจกับแนวคิดนี้ค่ะ และจะประดิษฐ์เครื่องอาบน้ำอัตโนมัติ หรือว่าเครื่องซักคน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ในไลน์ Mirable ในชื่อ Project Usoyaro โดยจะมอบประสบการณ์การอาบน้ำแบบใหม่ให้กับผู้ใช้งาน เป้าหมายของเครื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่การทำความสะอาดร่างกายเท่านั้น แต่ว่ายังเพื่อความผ่อนคลายไปกับเสียงและภาพที่จะแสดงในน้ำพร้อมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมาช่วยสร้างประสบการณ์การอาบน้ำให้คุณได้ค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องค่ะมีลักษณะเป็นอ่างทรงสูงล้อมรอบด้วยกระจกใสภายในมีเบาะยาวสีขาวสำหรับนั่งเอน ส่วนวิธีการใช้งานเพียงแค่เข้าไปนั่งในเครื่องและเอนกายไปตามระนาบของเบาะฝักบัวที่อยู่ภายในเครื่องจะพ่นน้ำความเร็วสูงที่มีฟองอากาศละเอียดมากเพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนให้ทันที นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีโหมดความบันเทิงช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ โดยเซ็นเซอร์และระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถเปิดเพลงผ่อนคลายหรือว่าเปิดจอเพื่อชมรายการโปรดขณะอาบน้ำได้อีกด้วย แต่สำหรับใครที่อยากจะสัมผัสเจ้าเครื่องนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าอดใจรอไปก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีกำหนดการวางขายในตลาดนะคะ แต่คาดว่าจะสร้างเสร็จในปี สองพันยี่สิบสี่ และนำเครื่องนี้ไปจัดแสดงในงาน Osaka Expo ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการวางขายขึ้นมาจริงๆ เชื่อได้ว่าต้องถูกใจสายขี้เกียจอาบน้ำอย่างเราแน่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันนะ และที่สำคัญเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายมาก ผ่านช่องทาง ไลน์ โอ เอ ของ AEC Connect ค่ะ เพียงพิมพ์ at AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้ว วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ